แต่ตอนนี้ค่ะพระอาจารย์มี มีข้อคำถามนะคะ มีข้อว่าขออนุญาตรบกวนพระอาจารย์ เรื่องจิตรู้ได้ทีละอย่าง ในแต่ละขณะ แต่ทำไมเรากลับ รู้ได้หลายๆอย่างในแต่ละขณะ ไม่แน่ใจตนเองว่าเข้าใจผิดหรือไม่
อืม
ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนกัลยาณมิตร พูดถึงเรื่องจิต รู้ได้ทีละอย่าง ในแต่ละขณะ เลยเกิดความสงสัยว่า ทำไมเวลาเราเห็น เว ทำไมเวลาเราเดินไปทำธุระ ในขณะเดิน เราจะรู้เท้ากระทบพื้น เห็นความคิดที่เกิดที่กำลังบริกรรม ได้ยินเสียงเกิดดับของเสียงที่กระทบหู การเกิดดับของกลิ่นอาหารที่ขายข้างทาง แล้วแต่กลิ่นไหนจะกระทบจมูก
โอเค เอางี้นะอาตมาเคยพูดอยู่เสมอเสมอและพูดบ่อยด้วย จิตน่ะ ให้เข้าใจอย่างนี้ จิตน่ะทำหน้าที่ รู้อย่างเดียว จำคำนี้ดีๆนะจิตทำหน้าที่รู้อย่างเดียว แต่ว่าอารมณ์อ่ะที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันน่ะหลายๆอย่าง เช่นกลิ่นบ้างเช่นรูปที่เห็นบ้างที่เท้ากระทบพื้นบ้างที่ความคิดเกิดขึ้นบ้างนั่นน่ะก็ทำหน้าที่รู้อย่างเดียวแต่เขารู้พร้อมกัน ทั้งหลายอารมณ์ก็ได้แต่ตัวเขาอะทำหน้าที่รู้อย่างเดียวแต่อารมณ์ที่ก็เกิดขึ้นในในชีวิตประจำวันทั้งหมดน่ะบางทีเราแค่เรามองกันทางเรามองกันทางทางทางซูมเนี่ยสังเกตเห็นไหมตาเห็นด้วยหูได้ยินด้วย แถมบางครั้งเรายังรู้ร่างกายเราด้วยว่าเรานั่งเจ็บนั่งปวดนั่งเมื่อยหรือเย็นร้อน อันนี้เห็นไหม สิ่งที่เขารู้อะทั้งตาทั้งหูทั้งกาย บางครั้งมันมีความคิดเขาก็รู้ด้วย เลยบอกว่าเขาทำหน้าที่ จิตทำหน้าที่ไม่ใช่ทำหน้าที่อารมณ์เดียวทำหน้าที่รู้อย่างเดียว พร้อมๆกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง เขาสามารถรู้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจส่วนใหญ่จะเข้าใจจิต รู้อะรู้จิต รู้ได้ทีละอารมณ์อย่างนี้นะ จริงๆน่ะให้เข้าใจจิตทำหน้าที่รู้อย่างเดียวพร้อมๆกับหลายอารมณ์ก็ได้ แต่เขาทำหน้าที่เดียวคือหน้าที่รู้ อืม ต่อไปงี้นะโอเค
เอาค่ะพระอาจารย์จิตทำหน้าที่รู้
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
<laughs> รู้อย่างเดียวแต่รู้ได้หลายๆอย่างในขณะเดียวกันนะคะ
ค่ะ กับนมัสการค่ะพระอาจารย์ก็ มีทั้งคำถามแล้วก็มีเรื่องอยากบอกเล่า นะคะเริ่มจากคำถามก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้มาอีกอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ค่ะก็หนูอยากจะถามค่ะว่าการที่เรามีอะไรทำหรือว่าการที่เรามีงานทำมีกิจกรรมทำเนี่ยค่ะ มันคือเครื่องอยู่ของใจ ใช่ไหมคะ คือแบบอ่าประมาณนี้เราไม่จำเป็นต้องอาศัยร่างกายเป็นเครื่องอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ไอ้ นี่กำลังกำลังพูดถึงว่าเรื่องภาวนาหรือเรื่องอะไรเครื่องอยู่ของใจใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น
จำไว้นะ
ภาวนา
เครื่องอยู่ของใจ อยู่กับธาตุรู้นั่นแหละเรียกว่าเครื่องอยู่ของใจ ส่วนกิจกรรม ที่ฝึก อ่ามันต้องแยกให้ดีระหว่างเครื่องอยู่ของใจกับสิ่งที่ฝึกใจ ที่อยู่ของใจกับสิ่งที่ฝึกใจต้องแยกให้ดีคำถามเนี่ย ที่อยู่ของใจอ่ะคือรู้ ที่อยู่ของไม่ใช่ของใจนะที่อยู่ของจิตคือรู้ ใช้คำว่าใจกับจิตต่างกันนะใจมีหน้าที่รับจิตมีหน้าที่รู้ ให้เข้าใจดีๆเครื่องอยู่ของจิตคือรู้ แต่แต่ที่ฝึกจิตน่ะสารพัดนั่นแหละ จะไปฟ้อนรำทำเพลงจะไปขับร้องอะไรจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ไปดูมันเถอะ <laughs> นะ ก็เครื่องฝึกของจิตก็คือ ธาตุทั้งสี่ที่มันปรุงแต่งเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะ ธาตุทั้งสี่ที่มันปรุงแต่งมาเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสน่ะ จะเป็นร่างกายก็ได้หรือไม่ใช่ร่างกายก็ได้อะไรก็ได้ที่มันมันเป็นเครื่องมือให้เรารู้เห็นการเกิดหายของมันเนี่ยนั่นแหละเครื่องไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละก็ตัวฝึก นะตัวฝึก นะแต่ที่อยู่ของจิตก็คือตัวรู้โอเค ที่ฝึกก็คือตัวทดสอบให้มันดักรู้ว่านู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ ชัดเจนขึ้นค่ะพระอาจารย์แล้วก็คำถาม
ชัดเจนทุกคำแหละเรานะจะจะจะแจ้งอยู่แล้ว
คำถาม คำถามที่สองนะคะ เออหนูรู้สึกว่าการทำงาน การทำงานกับการนั่งยกมือสร้างจังหวะอะค่ะมันแตกต่างกันตรงไหนคะหนูมองว่าการทำงานนะคะมันก็ช่วยสร้างสมาธิได้เหมือนกับเวลาที่เรายกมือสร้างจังหวะเหมือนกันนะคะ
อืม ความแตกต่างคืออะไร การทำงานเนี่ยนะบางทีการทำงานเนี่ยมันจะผสมผสานไปด้วยการคิด ผสมผสานไปด้วยบางทีการทำงานไปปุ๊บเนี่ยบางทีทำงานอ่ะหลายคนจะรู้อ่ะ เวลาทำงานไปปุ๊บอ่ะก็จะมีอารมณ์อินไปกับงานตลอด บางทีอะเผลอไปกับงานบ้างเผลอไปกับงานนั่น นะ หรือว่า หงุดหงิดกับงานบ้างอันนี้ก็เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะมีแทนที่เราจะรู้ได้ดีๆอ่ะแต่เวลาเรายกมือปุ๊บอ่ะมันเหมือนกับงานต่างๆเราไม่มีอ่ะเรามีแค่ภาวะเดียวที่มันต่างกันอ่ะเพราะอารมณ์อารมณ์เคลื่อนไหวทางร่างกายเนี่ยมันเหมือนกับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรแค่รู้อยู่กับร่างกายรู้อยู่กับร่างกายรู้อยู่ร่างกายที่ไอ้ภาวะรู้กับร่างกายเนี่ยแล้วมันไม่มีงานอื่นเนี่ยมันไม่มีความคิดเข้าไปแทรกมันก็เลยรู้อยู่กับร่างกายได้ดีกว่า แต่ถ้าทำงานปุ๊บส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องผสมไปกับงานด้วยคิดด้วยคิดด้วยงานด้วยบางทีนะทั้งคิดทั้งงานลืมรู้ ลืมรู้ไอ้ร่างกายที่ยกมือเนี่ยบางครั้งก็ลืมเหมือนกันแต่มันกลับมามันกลับมาแบบซื่อๆตรงๆได้ง่ายกว่า จนกว่า จำดีๆนะจนกว่าเราจะอยู่กับธาตุรู้อย่างเข้มแข็งน่ะก็ไม่เกี่ยวกับยกมือก็ไม่เกี่ยวกับการทำงานแต่เอาทั้งยกมือและเอาทั้งการทำงานมาเป็นเครื่องมือได้ อันเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยว อ่ามันมีขั้นตอนในการฝึกขั้นตอนในการที่มันเป็นขั้นตอนที่มันเข้มแข็ง ขั้นตอนที่มันอิสระแล้วอ่าก็จะขยับไปตามตามตามกำลังของอินทรีย์ของเราเอง
ค่ะพระอาจารย์ ก็ ก็เข้าใจนะคะ แล้วพระอาจารย์คะจากคำถามเมื่อกี้อะค่ะแล้วถ้าเราทำงานที่แบบไม่ใช้ความคิดล่ะคะ อ่า
อะไรอ่ะงานไม่ใช่ความคิดงานหลับอะดิ นอนหลับ <laughs> ไม่ต้องใช้การคิด
<laughs>
<laughs> ก็ได้งานที่ไม่ใช่การคิดอ่ะเช่น ขุดดินเงี้ย <laughs> ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันคิดน้อย นะ อันเนี้ย อันนี้เป็นการฝึกส่งเสริมว่าถ้าเราทำงานแบบไม่ใช่การคิดคือการอยู่กับร่างกาย อยู่กับลมหายใจอยู่กับการกระพริบตา อยู่กับการเคลื่อนไหวอันเนี้ยการทำงานแบบไม่ต้องมีการคิดคือการอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งดีอ่ะยิ่งส่งเสริมให้ภาวะของตัวรู้ กับตัว ไม่ต้องคิดเนี่ยเติบโตมากขึ้นมากขึ้น เท่านั้นเอง แต่เราก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้บ่อยๆเราก็ควรจะให้มันไปหัดนั้น อยู่ที่การรู้ด้วยการคิด เอาความคิดมาเป็นเครื่องมือรู้ด้วย แล้วก็เอา ร่างกายที่ทำงานที่มันทำกระพริบตาเนี่ยเคยคิดไหม หายใจเนี่ยเคยคิดไหม
ไม่
คือน้ำลายเนี่ยเคยคิดไหมเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะมีภาวะหนึ่ง ของมันแต่ถ้าเราทำตรงนี้บ่อยๆเนี่ยเพื่อบ่มเพาะให้ภาวะรู้ที่แบบไม่ต้องคิดเนี่ยเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นก็ดีอ่ะ ก็ดี บางครั้งคนที่อยู่กับรู้โดยไม่ต้องคิดที่เข้มแข็งแล้วพอเขาไปทำงานในการคิดปั๊บเนี่ยเขาไม่ตกไปในความคิดเพราะเขามีฝั่ง ยืนดูยืนวิเคราะห์ นะเหมือนตอนเนี้ย อาจารย์นั่งคุยอยู่เนี่ยอาจารย์ก็รู้ร่างกายไปด้วยพร้อมๆกับคิดที่จะตอบคำถามไปด้วยแต่มีการรู้ร่างกายไปด้วยนี่ก็มีฝั่ง มีฝั่งไว้เกาะไม่ใช่ว่าตอบคำถามไปแล้วลืมไปหมดเลยร่างกายก็ไม่รู้เลยอันนี้ก็มันมันมันไม่เข้มแข็งไง ตราบใดที่มันยังรู้อิสระด้วยทั้งร่างกายด้วยทั้งคิดด้วยไม่ได้เราก็ต้องฝึกมันก่อน
เราต้องค่อยๆตามสติและก็ขออีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามสุดท้าย การภาวนาทุกสายเลยอะค่ะก็ ลงรวมแล้วก็คือมาอยู่ที่ใจของเราเพื่อจะเข้าใจตัวเองส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้คลายความยึดมั่นถือมั่นและปล่อยวาง ทุกสายเลยใช่ไหมคะ
การปรุง การปฏิบัติธรรมของทุกสาย ทำลายความหลง ให้ได้ หัวใจของมัน ทำลายความหลงให้ได้ นั่นแหละ ถ้ามันทำลายความหลงได้เมื่อไหร่นะมันก็ทำลายพวก ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งหมดเลย เพราะขบวนการทั้งหมดอ่ะมันเกิดจากการหลง อ่าจากการหลงและการภาวนาทุกสายอ่ะ ไม่ว่าจะภาวนารูปแบบไหนครับต้องเข้าถึงสภาวะรู้ให้ได้ นะ ถึงเข้าถึงสภาวะรู้ของธาตุรู้เดิมแท้ของตนเองให้ได้ นั่นแหละคือการภาวนาทุกสายจึงจะประสบผลสำเร็จ
ขอบพระคุณมากค่ะพระอาจารย์หนูหลังจากนี้นะคะ
ตอบไปแล้ว
ขอขอเล่าได้ไหมคะ
อ้าวของใครไม่ทำงานเนี่ย
หนูขออีกนิดนึงขอเล่าได้ไหมคะ ก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ คือหลังจากที่หนูเขียนคำถามออกมาหมดแล้วนะคะ หนูก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วกูจะถามไปเพื่ออะไรวะเนี่ยก็คือย้อนกลับมาถามตัวเอง ว่า ตั้งคำถามไปมากมายเนี่ย เพื่ออะไร แล้ว พอ หนูตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะแล้วกูจะถามทำไมตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้ แล้วจังหวะอะค่ะมันก็คือเหมือนมีจังหวะเนาะหนูก็ได้คำตอบว่าอ๋อเพราะว่าแต่เดิมอะค่ะ เคยไปอ่านหนังสือแล้วเขาบอกว่าคนที่ถามมากอะจะมีปัญญามาก คือเหมือนติดปัญญาพระอาจารย์เหมือนเป็นคนที่ติดปัญญานี่อะค่ะหนูก็เลยอ๋อ
อืม ใช่
เออฉันรู้แล้วทำไมฉันถึงถามถามมากเพราะถามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะชอบถามชอบตั้งคำถาม <laughs> ก็เลยรู้จักตัวเองมากขึ้น อาจารย์มีอะไรชี้แนะไหมคะ
คนถามมากกับปัญหามาก
ไม่ใช่ปัญญามากใช่ไหมคะ
ปัญหามาก เรื่องมันซื่อๆตรงๆปัญหามากเองเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะพระอาจารย์
โอเคดีแล้วล่ะต่อไปจะได้ไม่ตั้งคำถามมาก <laughs> โอเค
ค่ะ ขอบคุณน้องแพทนะคะที่มาสร้างสีสันได้เลยนะคะทำให้เราได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
เนาะ
ค่ะมีคำถามในห้องแชทนะคะพระอาจารย์บอกว่าการฟังไปด้วยแล้วขยับนิ้วมือทำความรู้สึกตัวไปด้วยได้ไหมครับ เพราะตั้งใจฟังมากๆบางทีก็หลงติดตามจม
ถูก
ไปในความคิดเลยครับ
เออแต่มายกมือเลยแหละแจ๋วเลยอย่างนี้แหละเพราะว่าเวลาเราปฏิบัติไปเราฟังไปนะแล้วเรายกมือไปด้วยเนี่ยเวลามันมันไปคิดเรื่องอื่นปุ๊บพอเราขยับมือปั๊บเนี่ยมันกลับมาที่มือแล้วก็ตั้งต้นฟังใหม่ตั้งต้นฟังใหม่บางทีอ่ะเราเราไม่มีภาวะถ้าเรารู้ตัวยังไม่เรารู้ตัวทั่วพร้อมยังไม่ดีพอยังไม่เข้มแข็งพอนะพอฟังฟังไปแล้วมันหลุดมันลืม แต่คนไหนก็ตามถ้าก็นั่งฟังแล้วก็รู้ตัวทั่วพร้อมได้เห็นร่างกายอยู่พร้อมๆกับฟังเห็นความคิดอยู่พร้อมๆกับฟังอ่ะคนนี้เขาไม่ต้องยกมือก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่อ่ะพอไม่ไม่ทำขยับมือขยับไม้เอาไว้เนี่ย บางทีนะเวลามันคิดไปคิดมาก็ลืมตัวลืมตัวตัวมันจะหายไปเลย ได้ได้ดีด้วยซ้ำเนี่ยคำถามเนี่ยหลายคนทำไมต้องฟังก็ฟังไปสิต้องยกมือด้วยเนี่ยก็เรียกว่ายกมือเพื่อกระตุ้นให้มันกลับมารู้ตัวแล้วก็ฟังต่อ นะ โอเค
เจนแล้วนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะค่ะต่อไปนะคะปตุเจ้าค่ะปตุจะ รายงานสั้นๆค่ะ
ค่ะกราบค่ะพระอาจารย์ค่ะสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่พระอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องความว่างค่ะ
ว่าไง
ว่ามันมีสองแบบคือแบบว่างแบบไม่มีอะไรกับว่างแบบมันมีอะไรที่ อยู่ด้วยแล้วก็มีความว่างอยู่ด้วย ทีนี้ในช่วงเวลาที่เราฟังสนทนาธรรมสัปดาห์ที่แล้ว พระตูก็เลยมองว่ามันมันแวบเข้ามาเลยว่า พลิกขึ้นมาเลยว่าเอ้ย อ๋อฉันเข้าใจแล้ว ไอ้ที่บ้านเรารกๆเนี่ยเราก็รกใจเราก็รกไปด้วยวุ่นไปด้วย ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ มันอยู่บนความว่างนี่หว่าทำไมเราไม่มามองตรงว่างตรงนี้ล่ะ
อืม
เพราะนั้นเองอ่ะใจมันก็แบบมันก็ไม่วุ่นเลยค่ะพระอาจารย์ น้องโยมก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่เราเรียนรู้เราได้ฟัง
อืม
เราได้เห็นเราได้สังเกตต่างๆมานี่เป็นการศึกษาทั้งที่ได้จากพระอาจารย์แล้วก็ไปฝึกด้วยตัวเองนั้นนะมันเป็นความเข้าใจ เป็นเป็นเข้าใจคำพูดว่าว่างเป็นยังไง แต่มันยังไม่เข้าถึงตรงที่ว่าเราเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างไร
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าโยมพลิกอย่างนี้มันก็คือเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ โดยที่เราอ่ะไม่ไปวุ่นวายกับใครจะทำรกหรือแม้ตัวเองทำรกก็ไม่วุ่นวายมันคือมันว่างทั้งหมดแหละ อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันว่างจริงเมื่อไหร่แต่ใจเราอ่ะต้องว่างก่อนอาจารย์ก็คือขอรายงานเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์
โอเคทีนี้ อยากเสริมนิดนึงนะ ข้างนอกเหมือนกันนะเวลามีอารมณ์รกๆก็ให้รู้สึกว่ามันมีว่างอยู่ด้วยนะ บ้านรกๆยังมีว่างได้ข้างในอ่ะเวลามันมีความคิดนึกมีอารมณ์ว่าเออก็มีความว่างอยู่ในพวกนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ให้รู้สึกเลยว่านี่แหละ ให้อยู่กับธาตุสองตัวนี้นี่ธาตุรู้กับธาตุว่างเนี่ยให้อยู่สองตัวเนี่ยเป็นหลักเลย เดี๋ยวไปสนใจธาตุปรุงแต่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นเองอ๋อเขาอยู่ตรงนี้เองนะ แล้วก็จะเห็นเลยตัวไอ้ไอ้กลุ่มของไอ้ตัวปรุงแต่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเกิดขึ้นเขาอยู่ตลอด เนี่ยก็เรียกว่าเป็นความว่างที่รองรับตัวปรุงแต่งเอาไว้ฉะนั้นข้างนอกอ่ะเราเข้าใจแล้วเขาขอให้ทำความเข้าใจข้างในด้วยเวลาเขาไม่มีอะไรก็โอเคเวลาเขามีอะไรก็โอเคนะ เนี่ยบางครั้งบางคำพูดเนี่ยนะ มันฟัง ฟังน่ะเข้าใจ แต่ต้องภาวนาจึงจะเข้าถึง นะภาวนาทำมันซ้ำๆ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 อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะเกิดภาวะค่อยๆลึกซึ้งกับไอ้ คำแนะนำเหล่านี้เองเนาะ ค่อยๆไป
ค่ะ
ใช้ปัญญาแบบ รู้แต่ไม่ต้องคิดให้มากกว่าใช้ปัญญาแบบคิดรู้ฟังรู้นะ
ค่ะสาธุค่ะ
เอ
คุณเจ้าค่ะพระอาจารย์ <coughs> มีน้องคนหนึ่งถามมาว่าหนูกลับจากการปฏิบัติแล้ว มาทำงานวันแรกหนูลืมงานที่ต้องทำหมดเลย ค่ะพระอาจารย์เพราะอะไรคะมันว่างไปหมด
<laughs> โอ้โห <laughs> เอ่อเพราะว่าไอ้ช่วงมันปฏิบัติอ่ะช่วงปฏิบัติเราทุกคนทุกวันทุกวันเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจนะ เราจำทุกอย่างจำเรื่องราวทุกอย่างได้ผ่านการคิด ผ่านการคิด เราจำทุกเรื่องบนโลกใบนี้ได้สัญญาเนี่ยจำเรื่องราวบนโลกใบนี้ผ่านการคิด มากที่สุดเท่ากินเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะทีนี้เวลาเราปฏิบัติมากเข้ามาเข้าความคิดมันลดลงความคิดมันดับลงความคิดมันหายลงไอ้ตัวจำมันก็เลยลืมไปด้วย ไอ้ตัวจำมันก็เลยลืมไปด้วยเพราะว่าไอ้ตัวความคิดมันไม่ได้ถูกทำมาใช้มันก็เลยลืมไปด้วยแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ นะ ประมาณนี้แหละ โอเคนะ
เดี๋ยวค่ะพระอาจารย์ตอนนี้ไม่มีคำถามค่ะแต่ตะกี้ขำอะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์พูดค่ะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยน้องขับรถค่ะแล้วก็เห็นรถ
ว่า
เห็นรถที่สวนมามันมีมันมีคำคำว่าแค่อีซูซุเท่านั้นนะพระอาจารย์ มันเห็นเลยว่าอ๋อเนี่ยนะรถเนี่ยแล้วมัน มันนึกถึงว่าอ๋อมันเป็นรถของพี่สาวซึ่งซึ่งมันไม่ใช่นะพระอาจารย์แล้วมันก็แป๊บไปเห็นบ้านหลังเก่าเราเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ถึงขนาดนี้เลยนะมันก็ขำเมื่อเช้าก็ขำว่าเออเดี๋ยวเย็นนี้จะรายงานอาจารย์นะว่าเออแค่คำว่าอีซูซุแค่นั้นน่ะแล้วมันสีเทาๆอ่ะจิตมันประวัติไปมันไปเร็วมากเลยว่าเออเนาะมันปรุงได้เยอะพอตะกี้พระอาจารย์พูดก็เลยขำใช่ไหมว่าเออมันจริงๆ